เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายยิง M79 ใส่จุดตรวจอส.รามัน แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพร้อมชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด และเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ 10 ยะลา และทหารจากหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 12 เข้าตรวจสอบบริเวณริมทางรถไฟ หลังจุดตรวจอส.รามันหมู่ 1 ตำบลกายูบอเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลา หลังเกิดเหตุคนร้ายยิง M79 ตกใส่บริเวณดังกล่าว โดยบริเวณริมทางรถไฟด้านหลังจุดตรวจอส.อยู่ห่างจากสถานีรถไฟรามันประมาณ 250 เมตร เจ้าหน้าที่พบหลุมที่เกิดจากแรงระเบิด 2 หลุม อยู่ห่างกันประมาณ 10 เมตร พบเศษหัวระเบิด M79 และเศษสะเก็ดกระจายอยู่ จึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานทั้งนี้เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 23:21 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ขณะที่อาสาสมัครรักษาดินแดน อำเภอรามัน 15 นาย ตั้งจุดตรวจจุดสกัดร่วมกับกำลังทหารจากหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 12 บนถนนสายรามันจะกัวมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนยิง M79 ใส่ 2 นัด โดยเชื่อว่าตั้งใจจะยิงใส่เจ้าหน้าที่แต่พลาดเป้าทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนายซาหูดิน โตเจมะ แกนนำระดับปฏิบัติการเคลื่อนไหวในอำเภอรามันจังหวัดยะลาที่มีหมายจับในคดีความมั่นคงหลายคดี
ทหารกองกำลังผาเมืองยึดยาบ้า 100,000 เม็ดขณะลำเลียงใกล้ชายแดนไทยพม่าเพียง 500 เมตรค่ะ ยาบ้าในกระสอบฟางจำนวน 100,000 เม็ดเป็นของกลางที่ทหารกองร้อยทหารม้าที่ 2 กองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมืองตรวจยึดได้ขณะออกตรวจพื้นที่บ้านหนองเขียวตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หลังได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่ผ่านเส้นทางบริเวณดังกล่าวพันเอกพิเศษกสิดิตหลักกรดรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเปิดเผยว่าทหารพบกลุ่มขบวนการขนยาเสพติด 3 คนกำลังลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านเส้นทางบ้านหนองเขียวเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่คนร้ายทั้งหมดได้ทิ้งสัมภาระเป็นย่ามกระสอบฟางก่อนจะวิ่งหลบหนีเข้าไปในเขตชายแดนพม่าซึ่งจุดดังกล่าวห่างจากชายแดนไทยพม่าประมาณ 500 เมตรเบื้องต้นทหารได้ยึดยาบ้าของกลางส่วนผู้ต้องหาที่หลบหนีจะประสานให้ตำรวจท้องที่และทหารติดตามจับกุมมาดำเนินคดี